Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un radar cel mai de preț, dar fără.
สวัสดีนะผมยินดีต้อนรับสู่รายการ GuyTube Chanel 2อีกแล้วนะผม วันนี้ผมก็พามาอัปเดตฟาร์มยามเย็นนะผม ตอนนี้ก็เย็นนะผมประมาณ 5-6 โมงแล้วนะผมตอนนี้
Okay.
ไอเรียวมันก็เที่ยวเดินอยู่นะผมยังไม่ขึ้นคอนทีนะผม แล้วก็ แม่ไก่ก็ลูกไก่ตรงนี้ครับมันก็กกไข่อยู่นะผม แม่ไก่เอาลูกอีกหนึ่งตัวผม เห็นไหมครับมันโผล่หัวดูครับลูกไก่นะครับ ตรงนี้ผมก็เอาพวกผ้าอะไรมาปิดนะผมเพื่อไม่ให้แสงแดดมันเข้านะผม กันไก่มันร้อนนะผม
Okay.
นะครับลูกไก่นะครับ โผล่หัวอยู่นะครับ กับไข่นะผมข้างใต้นะครับ น่าจะออกมาประมาณวันที่26นี้นะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ เรียวขึ้นมาแล้ว ขึ้นคอนทีเดียวยกเลยนะผม
Okay.
ยกยก ยก สั่งได้นะผมสั่งให้ขันนะผม ยกยก เร็วยกเร็ว เห็นไหมครับ สั่งให้ขันได้นะผมไม่แน่ใจว่าที่สนามแข่งเขาให้ไก่ป่าตัวสีขาวแข่งไหมนะผม ถ้าแข่งได้นะผมพาเรียวไปแข่งแล้วนะผมเพราะว่า ขันมากนะผม เห็นไหมครับ เพราะว่าผมบำรุงยาด้วยผมสมัยก่อนนะผมจะบำรุงยาให้เรียวนะผม แต่ว่าตอนนี้ไม่นะครับ เดี๋ยวผมค่อยบำรุงยาอีกนะผมให้มันขันเยอะขึ้นอีกนะผม
Okay.
ต้องไปหาซื้อยามานะผม เป็นยาขยันขันนะผม เห็นไหมครับ สามารถสั่งให้ขันได้ผมเห็นนะครับที่สนามแข่งเขาจะทำแบบนี้ครับแล้วก็พูดว่ายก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 มันจะขันนะผมเดี๋ยวผมลองดูครับ เห็นไหมครับ มันขันนะผมฝึกมาดีนะผมตัวนี้ไอเรียวนะผม แต่ว่าไอเชียผมยังไม่ฝึกทีนะผม เพราะว่ามันเหนะผมมันตื่นคนนะครับ เดี๋ยวผม เรียว ยก เห็นไหมครับ ยก เอายก ฮึบ ฮึบ ยก เร็ว นะครับ ตรงนี้ก็ลูกไก่ครับผมนอนอยู่นะครับ นอนอยู่กับแม่นะครับ ลูกไก่มี8ตัวครับผมในนี้ กำลังนอนอยู่กับแม่นะครับ เราก็จะมารอชมนะครับ ว่าลูกไก่มันจะออกมาวันไหนครับผม เท่าที่ผมนับวันนะผมน่าจะวันที่26นี้นะครับผม
Okay.
น่าจะเกิดออกมานะผมวันที่26นี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็นอนนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นบ่อปลากัดนะครับผม แต่ผมก็จะพามาอัปเดตปลากัดด้วยผม อาจจะมองไม่เห็นนะผมเพราะว่าจอกเต็มไปหมดเลยนะครับผม ต้องตักจอกนี้ออกมั่งนะผมเพราะว่าถ้าไว้เยอะแบบนี้มันก็ไม่ดีครับผม มันจะทำให้ไม่มีที่อากาศให้กับลูกปลากัดนะผม
Okay.
ก็เดี๋ยวผมค่อยเอาออกนะครับ ตอนนู้นไก่ก็แย่งที่นอนอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพวกพืชผักนะผม แล้วก็ผมก็ได้ไปสับ ใบตองมานะผม จะเป็นใบกล้วยผมเอามาให้ไก่เมื่อตอนเย็นนี้นะครับผม เมื่อสักครู่นี้เองนะผมเพิ่งเอามาให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็มากินเองนะผม อันนี้ก็เป็นพวกผัดกะเพรานะผม ไม่รู้ว่าจะรอดหรือว่าไม่รอดนะผม แล้วก็ต้นตะไคร้เนี่ยผม แล้วก็กะเพรานี้โดนไก่กินหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ ดาวเรืองนะผมออกดอกดีนะผม ไก่มันน่าจะไม่จิกนะผม เพราะว่ามันมีเหมือนมีกลิ่นนะผม เขาเรียกว่ากลิ่น อะไรไม่รู้ครับผม แต่ว่ามัน เหมือนมันฉุนๆนะผม ไก่มันน่าจะไม่กินนะครับ
Okay.
ตรงนี้ก็เป็นเต่าญี่ปุ่นนะผม ก็ว่ายอยู่ในนี้นะครับ ตอนกลางวันมันก็เดินมาอาบแดดอยู่แถวนี้นะผม แล้วก็มันก็ลงน้ำไปครับผม เต่าญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเครื่องไล่หนูไล่งูนะผม มันน่าจะใช้ไม่ได้ครับผม เพราะว่าผมยังดักหนูได้หนึ่งตัวครับผม ตอนนี้ผมก็ปิดอยู่นะผม เดี๋ยวผมค่อยเปิดนะผม ผมยังดักหนูได้หนึ่งตัวครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ฆ่ามันไปแล้วนะผม
Okay.
คือมันตายแล้วนะผม เครื่องนี้มันใช้งานไม่ได้นะผม เพราะว่าหนูมันยังติดกับดักอยู่นะผม ต้องหาวิธีอื่นนะครับผม วิธีนี้ผมไม่แนะนำนะผม แต่ว่าไฟโซลาร์เซลล์นี้มันก็ใช้งานได้อยู่ครับผม สว่างอยู่นะครับ ครับ ตอนนี้ไก่มันก็แย่งที่นอนกันครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาเปิดตรงนี้ก็เข้าไปชมกันข้างในนะผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาข้างในแล้วนะครับ ตอนนี้แม่ไก่ก็ได้กกไข่แล้วนะผม ประมาณ5-6 ฟองเนี่ยครับเท่าที่ผมนับ ผมว่านะผมจะสั่งซื้อ ไข่ไก่เชื้อนะผม
Okay.
เอามาลองฟักดูนะผมเป็นไข่ไก่เชื้อ ไม่ได้เอาห่านนะผมแล้วก็หรือว่าเป็ดนะผมหรือว่าไก่งวงนะผม หรือว่าจะเป็นไก่แจ้นะผม แล้วก็เอาพวกไข่ที่เหลือตรงนี้เอาออกไปนะผม
Okay.
เอาออกไปใส่ในตู้เย็นนะผมแล้วก็เอาพวกไข่เชื้อที่ผมสั่งมาให้มันกกแทนนะผม เดี๋ยวผมลองไปหาใน Facebook ก่อนนะผมว่ามีไหมถ้ามีผมก็ได้สั่งซื้อมานะครับ อันนี้ลูกไก่มันก็ จับจองหาพื้นที่นะผม แล้วก็อันนี้ก็เชียร์นะผม ตรงนู้นไฟโซลาร์เซลล์นะผม ตัวนี้ก็หาพื้นที่นอนอยู่นะผม แม่มันไม่ให้นอนนะผมตรงนี้เพราะแม่มันกกไข่นะผม ผมให้ ใบตองไปนะผมจะเป็นใบตองนะครับ แม่มันไล่ครับเห็นไหมครับไข่ประมาณ 4-5 ฟองได้นะผม เมื่อกี้นะครับ แม่มันไล่มาให้ลูกมันนอนนะผมให้มันไปนอนที่คอนกับพ่อมันนะผม กับไอเชียนะผม แล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์มันก็ทำงานนะผมเริ่มค่ำแล้วผม ประมาณ 5-6 โมงได้แล้วผมตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็นบ่อปลากัดนะผม แต่ผมก็จะเปิดให้ดูนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ หนึ่งตัวผมถ้าใครไม่เห็นเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ เห็นไหมครับ หนึ่งตัวครับผมมันน่าจะมีอีกนะผมในนี้ เดี๋ยวรอมันโตนะผมเดี๋ยวผมก็ค่อยย้ายที่นะผม
Okay.
เดี๋ยวรอมันโตนะครับ นะตอนนี้มันก็แย่งที่นอนใหญ่เลยครับผม ตัวแม่ก็ตัวลูกนะผม ครับไอเชีย ตัวนี้มันก็นอนตรงนี้นะผม ตัวเมีย2ตัวครับผมตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ครับผม แล้วก็ตัวเล็กนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะผม มันจะมีหงอนอยู่ครับผมจะเป็นตัวผู้นะครับ ตอนนี้แม่ไก่ก็กกไข่นะผม เดี๋ยวผมลองหาสั่งซื้อไข่ไก่เชื้อก่อนนะผม เดี๋ยวเราไปหาใน Facebook นะผม
Okay.
ลูกไก่มันก็โดดหนีอยู่ครับเพราะว่าโดนพ่อมันไล่จิกด้วยนะผม ตัวนี้ก็เป็นไข่นะครับผม แม่ไก่ป่าก็กกอีกแล้วครับผมตัวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะผมเพื่อให้ไก่กินนะครับ ตรงนี้ก็ถาดอาหารนะผมไก่มันกินไม่หมดนะผมแต่ผมก็ เก็บเอาไว้ตั้งที่เดิมนะผม อาหารที่ผมใช้ก็อาหารลูกหมูนะผมแล้วก็ข้าวเปลือกแล้วก็ข้าวโพดนะผมเอามาผสมกันนะผม ก็จะเป็นอาหารลูกไก่นะผมเอามาผสมให้ไก่พวกนี้กินนะครับ ไปเชียร์นะครับ ลูกไก่ก็โดดขึ้นอยู่ครับ ยังหาที่นอนไม่ได้นะผม ประจำมันจะนอนอยู่ตรงนี้ครับผมมันจะนอนอยู่ในตะกร้าแต่ว่าแม่มันไม่ให้นอนนะผมเพราะว่าแม่มันกกไข่นะผม ตอนนี้มันก็หาที่นอนมั่วหมดเลยนะผมตอนนี้มันก็หาที่นอนมั่วหมดเลยนะผมตอนนี้ เดี๋ยวผมก็เก็บถาดอาหารนี่ก่อนนะครับ แล้วก็เก็บตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็มาตั้ง แล้วก็ปิดด้วยฝาสีเขียวนะผม
Okay.
ปิดไว้แค่นี้ครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ปิดประตูนี้ครับผม เพื่อไม่ให้ไก่มันออกมานะผม แต่ผมก็เอาตาข่ายปิดอันนี้ก่อนนะผม ตอนนี้ผมก็ได้ปิดไว้แล้วนะครับ
Okay.
เอาตะแกรงนะผมจะเป็นลวดเหล็กลวดๆแบบนี้นะผม เอามาปิดไว้นะผม จะเป็นตะแกรงเหล็กนะผม
Okay.
แล้วก็ไม้ค้ำไว้ประมาณนี้ครับผม แล้วก็เดี๋ยวก็นอนนะครับผม แล้วก็พวกแม่ไก่ที่รังกกไข่นะผม เราก็จะมารอชมวันที่26นี้นะผม ว่ามันจะออกมาไหมนะผมเพราะว่าผมกำหนดไว้แล้วผมนับวัน
Okay.
จากที่เอาไข่มานะผม น่าจะวันที่26นี้นะผมน่าจะออกมานะครับ
Okay.
ตรงนี้ก็เป็นกรงดักหนูครับผมผมก็เปิดแล้วผมเมื่อสักครู่นี้ครับผม เปิดให้ ทำกับดักนะผม ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะติดไหมนะผม ต้องมาดูตอนพรุ่งนี้เช้านะผมว่ามันจะติดไหมนะครับ ตอนนี้แม่ไก่ก็กกลูกอยู่นะผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะผม ขอบคุณครับ